ต่างชาติตะลึง ซอมบี้เมืองไทยเรื่องใหม่อย่างปากกัดตีนถีบก็ดังไกลเกินคาด นี่หรือหนังเมืองไทยก็กลายเป็นกระแสดังในต่างประเทศ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment ใครอยากดูคลิปยาวแบบไม่มีโฆษณาคั่น แอดขอแนะนำโปรแรง YouTube Premium เริ่มต้นแค่ สิบเก้า บาท หรือเดือนละ หกสิบเก้า บาท ก็ดูเพลินได้ไม่มีโฆษณาคั่น ทั้ง YouTube และ Netflix ครบจบในที่เดียว และพิเศษสุดโปรโมชั่น YouTube Premium แบบถาวรจ่ายทีเดียวแค่ สองร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้น หรือจะปลดล็อก ChatGPT Plus เริ่มต้นแค่ แปดสิบเก้า บาท มีคู่มือและก็แอดมินดูแลการใช้งานหลังบ้านให้ด้วย อย่างอื่นน่ะก็มีทั้ง วี ที วี iQIYI Disney Plus กับอีก หกสิบ กว่าแอปที่น่าสนใจ แอดไลน์ไปที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย อย่าลืมบอกด้วยล่ะว่ามาจากช่อง C Comment จะได้รับบริการสุดพิเศษไปเลย สวัสดีครับทุกคน หนังไทยก็เล่นใหญ่อีกแล้วนะครับ ปากกัดตีนถีบ หนังซอมบี้ไทยเรื่องใหม่ล่าสุด ที่กำลังจะเข้าฉายต่อจากสงครามส่งด่วน และหนังเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องแรกเลยนะครับ ที่ต่างชาติเขาสนใจกันมาก โดยเรื่องย่อของปากกัดตีนถีบเนี่ยก็เป็นหนังแอคชั่นสยองขวัญที่กันตนาโมชั่นพิกเจอร์เนี่ยผลิตให้กับ Netflix ซึ่งจะเล่าเรื่องราวในอนาคตของประเทศไทยที่ได้รับผลกระทบจากการล่มสลายของสิ่งแวดล้อม จนต้องกินแมลงเป็นอาหาร ผู้คนเนี่ยก็ต้องดิ้นรนจากการเอาตัวรอด สิงห์อดีตนักมวยอาชีพที่ต้องบุกตะลุยไปช่วยแฟนสาวของเขาที่ติดอยู่ในโรงพยาบาล เนื่องจากว่าซอมบี้เนี่ยก็ระบาดในโรงพยาบาล ซึ่งทั้งสองเนี่ยก็ต้องเอาตัวรอดแล้วก็เผชิญกับฝูงซอมบี้กระหายเลือดและที่ต่างชาติเขาสนใจกันมากเลยก็คือการผลิตครั้งนี้เนี่ยก็ถือเป็นครั้งแรกของ Netflix ที่เขาใช้เทคโนโลยี ทรี ดี In Camera วี เอฟ เอ็กซ์ สำหรับเนื้อหาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ มันก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าตัวหนังเนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหน เข้าฉายวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ทาง Netflix งั้นเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันดีกว่านะครับ ว่าเขานั้นจะคิดอย่างไรกับหนังซอมบี้เมืองไทยคอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านแรกนะครับ ฉันไม่ได้โกหกหรอกนะ คนเอเชียน่ะเขารู้วิธีสร้างหนังหรือว่าซีรีส์ซอมบี้ คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับ ดีกว่าหนังฟิลิปปินส์แน่ๆ ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ หวังว่าหนังมันจะดีเหมือนกับหนังซอมบี้เกาหลีอย่าง Train to Busan นะ ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ โอ้โห จะได้ดูหนังซอมบี้ในวันเกิดของฉันแล้วสินะ มันคงจะเจ๋งสุดๆไปเลย ชาวต่างชาติท่านต่อมาเขาก็จินตนาการเหตุซอมบี้บุกกรุงเทพนะครับ หากว่าซอมบี้นะบุกกรุงเทพจริงๆนะก็คงจะเป็นการแพร่ระบาดครั้งใหญ่เลยแหละ ไม่มีใครนะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น พ่อค้าแม่ค้าก็คงจะตะโกนโฆษณาขายของริมถนน ในขณะที่ผู้คนรอบๆนะกำลังจะถูกกิน ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ หนังซอมบี้ที่ดีที่สุดอย่าง Train to Busan นะก็ยังคงอยู่ในอันดับต้นๆของรายการของฉันนะ แต่ว่าตอนนี้ฉันก็พร้อมแล้วสำหรับเรื่องใหม่ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ หนังซอมบี้จากต่างประเทศเนี่ยฉันชอบมากเลยนะ พวกเขาน่ะทำได้ดีที่สุด ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ใช่แล้วแหละ แต่ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ โดยเฉพาะหนังของเอเชียเนี่ย พวกมันก็ดีกว่าหนังซอมบี้ของอเมริกาเยอะเลยนะ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมา จริงๆแล้วอ่ะฉันไม่เคยเป็นแฟนหนังของต่างประเทศเลยนะ แต่ว่าหนังซอมบี้เนี่ยมันสุดยอดมากๆ ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ หวังว่ามันจะดีเหมือนกับ Train to Busan นะ ก็เป็นภาพยนตร์ซอมบี้ที่ฉันชอบที่สุดตลอดกาล พวกเขานะเข้าใจเลยว่าภาพยนตร์ซอมบี้นะควรจะเป็นอย่างไร คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริม ฉันก็หวังว่ามันจะมีตัวเลือกเสียงภาษาอังกฤษด้วยนะ ชาวต่างชาติท่านต่อมาเขาก็สงสัยนะครับ นี่เราไม่เคยมีหนังซอมบี้เมืองไทยเรื่องไหนเลยนี่ที่เพิ่มเข้ามาในรายการของ Netflix อะ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาเสริมเรื่องภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าพวกเขาอ่ะไม่พูดภาษาอังกฤษฉันอาจจะไม่อยากดูมันก็ได้นะ เพราะบางครั้งอ่ะฉันก็มัวแต่สนใจคำบรรยายมากเกินไป จนไม่ได้ดูหนังเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาเสริมเรื่องนี้เลยนะครับ บางครั้งนะพวกเขาก็อาจจะเพิ่มภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักก็ได้ ดังนั้นอาจไม่จำเป็นที่จะต้องมีคำบรรยาย แต่อย่างไรก็ตาม ฉันก็ดูรายการแล้วก็ภาพยนตร์เอเชียจำนวนมากมันก็มีคำบรรยายนะ และฉันก็คิดว่ามันคุ้มค่า ชาวต่างชาติท่านต่อมาเขาก็เห็นด้วยเรื่องคำบรรยายเลยนะครับ ฉันก็เหมือนกันเลยอะแต่ว่าฉันชอบ Train to Busan นะ แต่ว่าก็ต้องดูซ้ำสองรอบ เพราะว่ากลัวจะพลาดตอนอ่านคำบรรยาย ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ เขาก็มาวิเคราะห์หลังเห็นรูปภาพซอมบี้ในเมืองไทยมันวิ่งได้นะครับ ฉันไม่คิดว่าซอมบี้มันควรจะวิ่งได้นะ คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นต่างเรื่องนี้เลยนะครับ ฉันคิดว่าซอมบี้วิ่งได้เนี่ยแหละน่าเชื่อถือกว่า โดยเฉพาะซอมบี้ที่เพิ่งกลายร่างใหม่ๆ ฟังก์ชันการเคลื่อนไหวพื้นฐานนะก็ยังคงมีอยู่ เว้นแต่ว่ามันจะเน่าเสียไปหมดแล้ว ซอมบี้วิ่งได้นั่นแหละเจ๋ง แล้วก็น่ากลัวกว่า ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยเช่นกันนะครับ ฉันก็เห็นด้วยเลยนะ ซอมบี้รุ่นใหม่ๆนะควรจะวิ่งได้แล้ว แต่หากอายุมากขึ้นผิวหนังก็จะเริ่มเสื่อมสภาพ เนื้อก็จะเริ่มเน่าเปื่อยแล้วก็แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และก็อาจจะเคลื่อนไหวได้ช้าลง ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาแซวนะครับ ผลจากการกินอาหารไทยมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย พวกเขานะก็เลยกลายเป็นซอมบี้ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ถ้าให้ฉันเดานะ ในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะมีทั้งมวยไทยและก็ เอ็ม เอ็ม เอ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาสงสัยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วถ้าจัดการซอมบี้ด้วยศอกแบบมวยไทยเนี่ยมันจะไม่โดนซอมบี้กัดหรอกเหรอ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาวิเคราะห์ซอมบี้ในหนังไทยนะครับ ซอมบี้ที่วิ่งได้เนี่ยพวกมันน่ากลัวกว่าไง พวกเขาน่ะก็เลยอยากทำแบบนั้น คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ฝากถึง Netflix นะครับ ขอให้มีเสียงภาษาอังกฤษด้วยนะ ฉันน่ะขี้เกียจจะอ่านซับ คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยเรื่องนี้เลยนะครับ ใช่แล้วแหละ ฉันมักจะดูหนังตอนกลางคืน มันน่ะมืดเกินกว่าจะอ่านตัวหนังสือได้นะ ชาวต่างชาติท่านต่อมาเขาก็มาคาดหวังหนังไทยเอาไว้สูงมากเลยนะครับ หนังเรื่องนี้มันคงจะยอดเยี่ยมเหมือนกับเรื่อง Train to Busan เลยแหละ ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ฉันไม่ค่อยชอบหนังต่างประเทศสักเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าหนังชั้นหนึ่งเท่าที่ฉันเคยดูมา มันก็ยังดีไม่พอที่จะเป็นหนังเกรด บี ด้วยซ้ำ แต่ว่าฉันอาจจะลองดูหนังเรื่องนี้นะ แล้วก็ Train to Busan น่ะทุกคนก็บอกว่ามันดี ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เช่นเดียวกันเลยนะครับ ฉันก็ชอบหนังซอมบี้มากเลยนะ Train to Busan เนี่ยก็เป็นผลงานชิ้นเอกเลยแหละ และฉันก็ตั้งหน้าตั้งตารอเรื่องนี้มากๆ และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย